สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร 2020 รอบสุดท้ายเกมที่ 1 นะฮะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2021 กันหน่อยดีกว่า ก็เมื่อคืนนี้เตะกันอยู่ 3 คู่ เริ่มที่กลุ่ม D อังกฤษครับ ทีมมหาชนก็เปิดบ้านเอาชนะโครเอเชียไป 1-0 จากลูกยิงของลาฮีมสเตอร์ลิงนาทีที่ 57 ไปที่เกมในกลุ่ม C ออสเตรียก็เอาชนะมาซิโดเนียเหนือไป 3-1 ฮะ ออสเตรียได้ 3 ประตูจากสเตฟานไลเนอร์ยิงเข้าไปนาทีที่ 18 ไมเคิลแมกกริชนาทีที่ 78 แล้วก็มาโกอนาโตวิชยิงปิดท้ายนาทีที่ 89 ส่วนมาซิโดเนียได้ 1 ประตูจากโกลานปานเดฟดาวยิงตัวเก่าในนาทีที่ 28 ส่วนอีกคู่หนึ่งเนเธอร์แลนด์ก็เฉือนเอาชนะยูเครนไปสุดมันครับ 3-2 เนเธอร์แลนด์ได้ 3 ประตูจากจอร์จิโน วานาดุมนาทีที่ 52 วูดเวคฮอสนาทีที่ 59 แล้วก็ดันเซลดัมฟรีนาทีที่ 85 นะฮะ ส่วนยูเครนได้ 2 ประตูจากอังเดยาโมเลนโกนาทีที่ 75 แล้วก็โรมันยาเลมชุกนาทีที่ 79 นั่นเอง โอ้โห สุดมันจริงๆนั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้กลุ่ม C อันดับ 1 ก็เป็นออสเตรียครับมี 3 คะแนน อันดับ 2 เนเธอร์แลนด์มี 3 คะแนนเช่นกัน แต่ว่าประตูได้เสียออสเตรียบวก 2 ส่วนเนเธอร์แลนด์บวก 1 ออสเตรียเลยอยู่เป็นจ่าฝูงไป ส่วนอันดับ 3-4 ก็เป็นยูเครนแล้วก็มาซิโดเนียครับตามลำดับครับมีทีมละ 0 คะแนน ส่วนกลุ่ม D อันดับ 1 ก็เป็นอังกฤษครับเก็บไป 3 คะแนน แล้วก็โครเอเชียอยู่อันดับสุดท้ายมี 0 คะแนน ส่วนเช็กกับสกอตแลนด์จะเตะคืนนี้ เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมยูโรในค่ำคืนวันจันทร์นี้นะฮะ 14 มิถุนายน เริ่มที่คู่ 2 ทุ่มเกมในกลุ่ม D สกอตแลนด์จะพบกับสาธารณรัฐเช็ก แล้วก็ตามด้วยกลุ่ม E 5 ทุ่มเป็นโปแลนด์เจอสโลวาเกีย แล้วก็คู่ดึกตอนตี 2เป็นสเปนพบกับสวีเดน และก็ 2 คู่สุดท้ายในเกมนัดที่ 1 ครับ วันอังคารที่ 15 มิถุนายน ก็จะเป็นเกมในกลุ่ม F 5 ทุ่มฮังการีเจอโปรตุเกส แล้วก็ตี 2 คู่บิ๊กแมตช์ฝรั่งเศสเจอกับเยอรมนี